สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพล เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้พาคุณผู้ชมมาดูที่เทดินของทีมงานเสี่ยไพฑูรย์หน่อยนะครับ ต่อกันจากคลิปที่แล้วนะ ที่ รถตักแคท 92K 92 924K นะครับ ตักใส่ แต่ว่าเอ้า อันนี้มาจากไหนครับ 12 ล้อคันนี้ S7 ครับ S7 12 ล้อ กระบะน่าจะยาวประมาณ 8 เมตรนะ ก็จะเป็นงานดั้มของทีมงานเสี่ยไพฑูรย์ครับ 12 ล้อคันนี้น่าจะตักมาจากที่ไหน แล้วก็เอามาลงตรงนี้ก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าทีมงานเสี่ยไพฑูรย์ก็ต่อจากคลิปที่แล้วครับ ที่รถตักเขาตักขึ้นนะ ตักขึ้นก็ไม่ได้เอาไปไกลหรอก เอามานี่แหละ ใกล้ๆนะครับ จริงๆ น่าจะใส่อีกนะนี่ มันน้อยไป ช่วงนี้เกรดเดอร์เรามีหน้าที่อย่างเดียวเลยครับ งานเดียวหลักๆเลยคืองานรื้อมิกตากดินนะครับ ดินเปียกจัดเพราะว่าฝนตกมาหลายวัน อันนี้เองก็ต้องรื้อมิกตากดินกันแบบระนาวนะครับ ทุกแปลงเลยเกรดเดอร์ทุกคันเลยครับ รื้อมิกตากดินกัน ทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากตากดินนะครับ มันเปียกมาอีกแล้วครับ240 260นะครับคันนี้ลากพ่วง คลิปนี้จะให้ชมแบบเร็วๆครับ ไม่รู้ว่าจะได้กี่นาทีนะคุณผู้ชมนะ หน้างาน มันเริ่มห่างไกลกันเรื่อยๆครับระหว่างรถตักแล้วก็ที่เทมันก็ไปไกลเรื่อยๆ รู้สึกว่า2คันนี่น่าจะได้รอนานน่าจะ3คันพอดี จ้าหัวลาก S7 สวยเถอะวะ สีม่วงครับ ปากกายมุก นี่ก็น่าจะเป็นแคทเทอร์พิลล่าก42นะ อาจารย์มืดนะครับ พักเที่ยงครับพักเที่ยง เดี๋ยวคลิปนี้จัดให้ชมเป็นคลิปคร่าวๆแล้วกันผู้ชมรู้สึกว่าจะรอรถดำนานนะเพราะว่าเดี๋ยวมาอีกดำหนึ่งก็ได้รออีกนานครับ มันเสียเวลาในที่กลับรถนี่แหละ กลับรถยากครับรถเยอะ รถสัญจรไปมาเยอะนะครับรอเวลากลับรถนาน ก็เลยช้านะครับ ผมว่ากองมันน้อยไปกองมันเล็กไปนะ ใส่สัก6ตักน่าจะพอดีกับทีมงานนี้นะครับทีมงานเสี่ยไพฑูรย์นี่ อันนี้มัน4ตักมันเท่ากันกับ มันน้อยกว่ากองของ12ล้ออีกมั้งนี่หรือว่าเท่าๆกันเลยกับกองของ12ล้อ กองเล็กๆนะครับกองไม่ใหญ่ แต่ว่าแบบนี้มันเกรดง่ายครับรถเกรดทำงานไม่หนัก โอเคผู้ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ YouTube ช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนที่ช่องอัพคลิปลง สำหรับวันนี้ผมแล้วก็รถดั้มของทีมงานเสี่ยไพฑูรย์ ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปวิดีโอนี้ลาแล้วครับ